จำไว้ครับน้องๆ ถ้าเราติดเกมเกินไปนะครับ เราอาจจะไปอยู่ในโลก Minecraft จริงๆนะครับผมสำหรับใครที่ติด Minecraft นะ คลิปนี้จับเพื่อความบันเทิงนะครับ ไปก่อน กำลังฝันเหรอ เฮ้ย แกกำลังฝันไม่รู้ตัวเหรอ เข้าใจไหม แกกำลังฝัน แกกำลังตัดไม้อยู่ใช่ไหม แกจะออกจากโลกไมน์คราฟภายในสามนาทีสิบเอ็ดวินะ เดี๋ยวแกก็เลยหลุดออกจากโลกไมน์คราฟแล้ว แกไม่ต้องกลัวข้าหรอก ข้าเป็นวิญญาณจะมาบอกแก เดี๋ยวข้าจะส่งสัญญาณมาบอกแกแล้วกันนะ โอเคไหม โอเคนะ เนี่ยแหละครับ สาเหตุที่เราต้องอยู่ในโลกไมน์คราฟครับ เพราะเราติดเกมเกินไปครับ ผมว่ายังไม่เข็ดนะตอนเล่นต่อนะ แล้วผมก็ได้ไปคุยกับไอ้เจ้าไก่น้อยนะครับผม โอเค เราจะคุยเจ้าไก่น้อยแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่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 เจ้าไก่ตัวนี้ครับผมมันพยายามจะบอกผมนะครับ ว่าถ้าผมทำไม่สำเร็จนะครับผมจะตายบนโลกใบนี้ผมต้องทำตามมันทุกอย่างจะช่วยผมนะครับ ถ้าเกิดตอนกลางคืนนะครับจะมี monster มาหาผมนะครับผม แล้วคือว่าผมก็คุยกับไอ้เจ้าไก่ครับ เออหือ เจ้าไก่ก็บอกว่า ผมต้องทำตามมันไม่งั้นผมจะตาย พร้อมฝีมือลูกน้องของเจ้าไก่นะครับผม เจ้าไก่พวกนี้อาจจะแบบหาหา monster มาฆ่าผมเยอะๆนะ ผมก็กลัวมากนะผมก็จะทำตามมันนะครับ แต่ปรากฏว่าเจ้าไก่บอกว่าตอนกลางคืนน่ะมันไม่ใช่เล็กน้อยๆนะ มันจะมีเยอะมากเลย คือว่าคือว่าฝืนไม่กลัวทีเดียวที่คือตายนั่นน่ะ ผมก็ได้เจอไอ้ซอมบี้ถือ trident บอกเลยว่าน่ากลัวอื่นๆมาก ผมก็เลยไม่อยากเข้าใกล้มันเลยนะครับ เพราะคือว่าผมเคยโดนไปแล้วนะครับผมทำให้ผมตกใจก็ตายชีวิตจริงนะ บางทีอาจจะให้ผมทำให้ผมตายชีวิตจริงนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ได้ฝันไปนะตอนผมกำลังนอนอยู่บนบนเตียงของยายผมนะครับ ผมก็ได้ฝันนะครับผม ว่าผมตัวเองอยู่ในโลกไมน์คราฟจริงๆนะเนี่ย โอ้โห แล้วว่าตัวเองกำลังหาถ้ำอยู่นะครับผม แล้วคือว่าตอนจะมีตอนนึงนะครับ ที่คือว่าผมจะหลุดจากโลกไมน์คราฟนะครับผม เพราะสาเหตุผมตื่นนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ ผมก็ได้ craft อุปกรณ์เฮ้ยมัน craft ไปด้วยแล้วเนี่ย ผมว่าสมกับเป็นโลกไมน์คราฟจริงๆเลยครับ ความฝันเนี่ย นี่ขนาดความฝันยังสมจริงนะครับผม โอเค ผมก็ได้ไปลองฆ่าเจ้าแกะดู ฆ่าสองทีตายนะครับ ปกติปกติการฆ่าแกะเนี่ยมันต้องแบบมีฝีมือนิดหน่อยนะครับ เพราะมันจะยากเกินสำหรับการฆ่านะครับผม โอเค ยากมาก มันจะยากเกินนะ มันแบบแต่โหดร้ายจะมีเลือดเลยไมน์คราฟมันตีสองทีก็ตายไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะ โอเค ผมผมตอนนี้ผมจะหลุดจากโลกไมน์คราฟผมก็จะผมผมหลุดออกโลกไมน์คราฟแล้ว